สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงนะคะ วันนี้นะคะผึ้งจะทำเมนูขนมไทยค่ะ นั่นก็คือขนมน้ำดอกไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งจะสอนวิธีการทำแป้งสีแบบค่ะทำมาจากสีธรรมชาติสวยงามมากนะคะ แป้งสูตรนี้นะคะเหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้างนะคะ ดูคลิปนี้จบนะคะ สามารถทำกินหรือว่าทำขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะก่อนที่เราจะไปดูส่วนส่วนผสมและวิธีการทำนะคะ ผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งด้วยนะคะ แป้งแรกนะคะ ผึ้งจะทำเป็นแป้งฟักทองค่ะ ผึ้งใช้เนื้อฟักทอง หนึ่งร้อยกรัม ผสมกับน้ำเปล่า สองร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร ปั่นแล้วก็ได้น้ำฟักทองมาค่ะ เราเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ เติมแป้งเท้ายายม่อมลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไป จากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำฟักทองนะคะ ลงไปผสมกับแป้งคนแป้งให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ แป้งตัวที่สองเป็นแป้งน้ำใบเตยนะคะ เราก็เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ เติมแป้งเท้ายายม่อมลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปผสม จากนั้นเติมน้ำใบเตยลงไปผสมกับแป้งนะคะ คนให้แป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เติมน้ำใบเตยส่วนที่เหลือลงไปผสมได้แป้งแบบนี้ค่ะแป้งตัวที่สามนะคะ เป็นแป้งน้ำอัญชันค่ะ อัตราส่วนเท่ากันเลยค่ะ วิธีทำก็เหมือนกันนะคะ เติมแป้ง เติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วค่อยเติมน้ำอัญชันลงไปผสมกับแป้ง คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ แป้งตัวที่สี่เป็นแป้งแก้วมังกรค่ะ อัตราส่วนเหมือนเท่ากันเลยค่ะ เพิ่งจะใช้เนื้อแก้วมังกรผสมกับน้ำปั่นออกมา แล้วก็เอาน้ำมันนะคะ สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตร มาผสมกับแป้งแบบนี้นะคะ ก็จะได้สีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากนะคะ คนให้แป้งเนียนแบบนี้เลยนะคะ แป้งของผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสี่สูตรสี่ชนิดแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นถ้วยที่ผึ้งจะจะใช้ในการนึ่งขนมวันนี้นะคะ ถ้วยขนาดนี้ผึ้งจะเอาไปตั้งให้ร้อนสักห้าหรือสิบนาทีนะคะ ให้ถ้วยมันร้อนนะคะ จากนั้นผึ้งก็เอามาหยอดแป้ง เราหยอดแป้งให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เพื่อนๆ หยอดให้เต็มเลยนะคะ ผึ้งจะหยอดให้ครบทุกถ้วยแบบนี้นะคะ จากนั้นเรานำไปนึ่งค่ะ ผึ้งจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ ย้ำว่าใช้ไฟแรงน้ำเดือดแล้วเอาขนมไปนึ่งนะคะ สิบห้านาทีค่ะ ปิดฝา ในระหว่างที่เรารอขนมสุกนะคะ ผึ้งก็จะมาเตรียมมะพร้าวค่ะ ผึ้งใช้มะพร้าวเนื้อทึบๆนะคะ ขูดแบบนี้นะคะ จนได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เติมงาคั่วงาขาวนะคะ คั่วลงไปผสม เติมเกลือนิดหนึ่งค่ะ เราจะให้มะพร้าวมีรสชาติเค็มนิดนึงนะคะมะพร้าวของผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผึ้งใช้เวลาในการนึ่ง สิบห้า นาที น่าจะสวยมากค่ะเพื่อนๆ สีสันสวยน่าทานมาก แล้วผึ้งก็ยกจากเตามาตั้งพักให้เย็นก่อนที่จะแกะขนมออกจากถ้วยนะคะ เราทานคู่กับมะพร้าวค่ะ เราก็แกะนะคะ พอมันเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็แกะขนมออกจากถ้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าแกะได้ง่ายมากค่ะ ตัวขนมมีความเหนียวนุ่มน่าทานมาก สีสันสวยไหมคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ ผึ้งก็จะแกะออกอย่างง่ายง่ายดายแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าขนมนะคะมีความเหนียวนุ่มสีสันสวยงามนะคะ ที่สำคัญเราใช้จากสีธรรมชาตินะคะทำให้ขนมไทยของเราดูน่าทานขึ้นค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าสวยมาก เวลาเราทานถ้าขายนะคะ ผึ้งจะเอามะพร้าวนะคะ แยกไปให้กับลูกค้านะคะ ใส่แยกนะคะ ให้ไปกับลูกค้าแบบนี้ แล้วก็ใส่กล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ เวลาเราทำขายนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ใส่เป็นถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ แยกมะพร้าวไปให้กับลูกค้านะคะ เวลาเราจะทานเราก็เอามะพร้าวนะคะ ใส่ไปตรงกลางขนมแบบนี้นะคะ ตัวมะพร้าวมีรสชาติเค็มตัดกับความหวานของตัวขนมเข้ากันดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมของผึ้งนะคะ นั่นก็คือขนมไทยอีกชนิดหนึ่งที่หน้าตาน่าทานและอร่อยด้วยนะคะ นั่นก็คือขนมน้ำดอกไม้นะคะ วันนี้ผึ้งขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ